สวยขนาดนี้ทุกวันนี้มีแฟนหรือยังคะ
เฮ้ย
เอ้ย
มีความรักค่ะ
อุ้ย อุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยสิไม่ค่อยเห็นเธอพูดเรื่องความรัก
รักตัวเอง
โอเค
รักตัวเอง
แล้วมีคิดอยากจะมีแฟนไหมคะ
ไม่คิดแล้วตอนนี้
ไม่คิดแล้ว
ไม่คิดแล้ว
เคยแบบผิดหวังในความรักรุนแรงไหมคะ
ก็มีสิแม่โอ้โห
อืม <laughs>
ใครจะไม่เคยมีล่ะคือจริงๆอ่ะบอกก่อนว่าความรักมันก็ที่ผ่านมามันก็มีหลายๆรูปแบบแหละไม่ใช่ไม่มีความรักนะ
อืม อืม
มันก็มีแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะอยากมีความรักมากอยากมีแฟนมาก
อืม
โหทำทุกอย่างไปร้านเหล้าไปนู่นไปนี่เล่นแอปอะไรทุกอย่างทุกอย่าง
เออ
จนมันเหนื่อยอะแม่
อืม
จนมันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วว่ามันเหนื่อยแล้วก็เหมือนพอที่ผ่านมา เราเริ่มศึกษาอะไรเกี่ยวกับความคิดเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกลายเป็นว่า มัน จะมาเมื่อไหร่ก็มามีแฟนแล้วเปิดตัวได้มีแฟนแล้วจะอะไรยังไงหรือจะในรูปแบบไหนอะไรยังไงก็ตามอ่ะเดี๋ยวอ่ะมันก็จะมีเอง
อืม
เราเชื่ออย่างหนึ่งคือทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมันใช่ไหมแม่
อืม
ถ้าเราจะมีความรักที่มันสมหวังอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีเองอันนี้ไม่อยากพูดให้คำพูดมันสวยหรูนะ
อืม
แต่ว่าคือ พอด้วยความที่เราเป็นคนที่พยายามมามากมากที่สุดในชีวิตแล้วอะคือพอเราอยากทำอะไรเราทำสุดไงอยากมีผัวอยากมีมากไปมูทุกที่
อืม อืม อ๋อ
ไปมูทุกที่ที่ หมอดูบอก
ที่เขาบอกว่ามันจะรอด
หมอดูบอกที่ไหนเหมาะกับเราไปโซเชียลบอกว่าที่ไหนเลิศขอแล้วได้ไป
เออ
ทำหมดทุกอย่างออกไปกินเหล้าออกไปเจอผู้คนเล่นแอปทำหมดทุกอย่าง ไม่มี ไม่ได้
อืมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่มีไม่ได้ที่ผ่านมามีความรักที่แบบก็แบบรักข้างเดียวแอบรักบ้างไม่สมหวังบ้าง มันก็เลยกลายเป็นว่า ช่างมัน
อืม
เหนื่อยแล้วพอแล้วถ้าจะมีเดี๋ยวมันก็มีเอง
ก็ปล่อยไม่ได้สนใจมันแล้วอะถูกไหม
พอปล่อย